สวัสดีครับผมโหน่งเกลือจืดนะครับ วันนี้ได้มาเยี่ยมชมสวนมะพร้าวของคุณศรีวรรณอยู่บ้านสุขสันติตำบลนาพญาอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ
ตำบลนาพญา ค่ะ
อาการก่อนใช้เกลือจืดมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ โดนแมลงกินนะคะแมลงกินใบเป็น
แมลงดำหนามกินใบใช่ไหม
ใช่ค่ะใบไหม้หมด
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างอื่นอาการอย่างอื่นอะไรมีอีกไหมครับ
ก็ยอดหักแล้วก็
หมายความว่ายอดตรงกลางนี่มันขึ้นโผล่ขึ้นมาแล้วมันหัก
มีด้วงกิน ขึ้นมาแล้วก็หักก็มี
แล้วยอดหักใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นพอใช้เกลือจืดไปแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็แตกยอดใหม่สวยค่ะไม่มีแมลงกินใบแล้วก็ คือแตกยอดใหม่ทุกต้นเลยจากที่เราใส่ไปประมาณ1 เดือนนะคะ
อ๋อหลังจากใส่ประมาณ1 เดือนแตกยอดใหม่
ค่ะ
แล้วก็ยอดไม่หัก
ค่ะ
ยอดไม่หักคือเพราะว่าไม่มีด้วงมากินยอดนะครับแล้วก็แมลงที่กินใบก็หายไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับนี่แหละครับเป็นมาถ่ายดูใกล้ๆดูยอดมะพร้าวที่แตกใหม่นะครับ นี่นะครับ มะพร้าวที่แตกยอดใหม่สวยงามเมื่อก่อนนี้พอแตกยอดแล้วเป็นยังไง
ไม่ค่อยแตกยอดด้วยอะค่ะ
ไม่ค่อยแตกเลย
ค่ะ
ถึงแตกมาก็หักแบบนั้นใช่ไหม
จะไหม้มาจากยอดเลยอะค่ะ
ยอดไหม้
ค่ะ
ยอดไหม้ก่อนแล้วก็สุดท้ายมันก็จะหักใช่ไหมครับ
หักบ้างแล้วก็แดงขึ้นมาจากยอดเลย
อันนี้มาดูนะครับดูมะพร้าวนะครับ อันนี้คือใบลักษณะนี้คือก่อนใช้เกลือจืดนะครับเนี่ย ใบแบบนี้แบบนี้นะครับ ยอดอ่อนแตกทุกต้นเลยใช่ไหมครับมะพร้าว
ค่ะ
ครับเดี๋ยวพาคุณศรีวรรณมาเดินดู บนแปลงนี้นะครับ อีกหลายต้นนะครับ
คือเป็นกับทั้งแปลงอะค่ะ
ทั้งแปลงเลยครับอันนี้เจ้าของสวนยืนยันเลยนะครับคุณศรีวรรณนะครับ จะเป็นลักษณะอาการที่เล่ามานี่เป็นทั้งแปลงเลยนะครับ
ค่ะ
หลังจากใส่เกลือจืดไป1 เดือนแล้วปรากฏว่า แมลงที่กินใบเนี่ยหายไปเลย
หายไปเลยค่ะเนี่ยแตกยอดใหม่ก็
แล้วก็แตกยอดใหม่มาถ่ายดูใกล้ๆแตกยอดใหม่ นะครับ ดูแตกยอดใหม่นะครับยอดใหม่นี่สมบูรณ์มาก สมบูรณ์แล้วก็ใบก็สวยงามไม่มีแมลงมารบกวนใบเขียวเข้มนะครับ
เนี่ยอย่างต้นใหญ่ๆ
ไม่มีแมลงกินยอดมาดูนี่อีกต้นหนึ่งเพราะว่าจะเป็นแบบนี้ทั้งแปลงเลยครับ อันนี้ก็สวยใช่ไหมครับ
สวยค่ะ
สวยสวยทุกต้นนะครับไม่มีพลาดหลังจากใช้เกลือจืด
ค่ะ
ไม่พลาดเลยใช่ไหม นี่ดูยอดอ่อน
ดีขึ้นเยอะอะค่ะ
สวยงาม แปลกทันตาเห็นเลย แล้วแต่บางต้น
จากที่ไม่แตกยอดอยู่นิ่งๆนะแล้วก็เริ่มแตก
เมื่อก่อนนี้ไม่แตกเลย
ทุกต้นเลยขนาด ค่ะเหมือนชะงักไปเลยประมาณ2
อ๋อ
เดือน
มันอยู่เฉยๆมันรอเกลือจืดครับ
ค่ะอยู่เฉย
<laughs> มันรอเกลือจืด
น่าจะใช่พอใส่แล้วก็แตกยอดทุกต้นเลย
โทรมนี่อาการโทรมที่สุดก่อนใส่เกลือจืดเป็นยังไงต้นเนี้ย
ก็คือแดงทั้งต้นเลยนึกว่าจะไม่รอดแล้ว
อ๋อคิดว่าต้องตัดต้องถอนโค่นตัดทิ้งแน่นอน
ค่ะ
เอาละครับอันนี้มาดูต้นนี้นะครับต้นนี้ก่อนใช้เกลือจืดนี่คุณศรีวรรณบอกว่า
ใบหักยอดหัก แดงทั้งต้นเลยค่ะ
โท รมที่สุดอาการเป็นยังไงบ้างนะ
โทรมมาก คือเป็นลักษณะนี้ใบแดงใบไหม้ทั้งต้นเลยค่ะไม่มียอดใหม่
ไม่มียอดเลย
ค่ะ
นี่ถ้าไม่ใช้เกลือจืดนี่ตัดทิ้งไปแล้ว
ประมาณนั้น
คงได้ตัดทิ้งไปแล้วนะครับ
แต่ว่านี่ แตกยอดใหม่แล้ว
แตกยอดใหม่สวยงาม แสดงเห็นถึงฤทธิ์เดชเกลือจืดนะครับ จากต้นมะพร้าวซึ่งต้องตัดทิ้ง
นี่ก็ใส่ขนาดไม่ค่อยได้น้ำนะคะนั่นเนี่ย
น้ำน้อย
ก็ตั้งแต่ใส่ฝนตกครั้งเดียวเอง
ฝนตกครั้งเดียวนะครับฝนตกครั้งเดียวยังฟื้นมาได้ขนาดนี้นะครับ ลองเจอฝนอีกสัก2 ครั้งเนี่ยจะยิ่งกว่านี้อีก ฤทธิ์เดชเกลือจืดยิ่งกว่านี้
นะเนี่ยหนู ก็ว่าเขายังดูดใช้ได้ไม่เต็มที่เลยเนี่ย
ครับ
แต่ก็ยังแตกยอดใหม่ให้เห็นได้ค่ะ
โอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณศรีวรรณมากนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมโหน่งเกลือจืดนะครับวันนี้ได้เข้ามาเยี่ยมสวนของ พี่พงศ์กับพี่ใยบ้านห้วยไทร
ตำบลช่องไม้แก้ว
ตำบลช่องไม้แก้วอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะครับ สำหรับพี่พงศ์พี่ใยนี่สั่งเกลือจืดงวดนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะครับอยากถามเลยว่าไอ้ต้นนี้ก่อนใช้เกลือจืดอาการเป็นยังไงครับต้นนี้
อาการต้นมันจะเน่า ต้นมันจะเน่าแล้วใบมันจะเหลืองครับ ก็เลยเอาไอ้ ทาออกแล้วเอาเกลือทา ไม่ได้ทาอย่างอื่นเลยครับนี่
มันเน่าคอดินใช่ไหม
ครับ
เน่าคอดินแล้วมันขึ้นไปถึงนี่
มันเป็นแผลด้วยเป็นแผลต้นด้วย
เป็นแผลทาไปกี่วันมันหยุดไหลแผลหาย
สักหนึ่งอาทิตย์นี่ก็หยุดแล้วครับแห้งแล้ว
แค่อาทิตย์เดียวแผลแห้งเลย
ครับแผลแห้งเลย
แต่เราทาซ้ำอีกไหม
ซ้ำอีก ซ้ำอีก
พอทาซ้ำ แผลเน่าคอดิน หยุดแผลไม่เดินต่อแล้วผลที่ได้อีกอย่างคืออะไร ใบอ่อน
ครับใบแตกขึ้นมาอย่างสวยดู
ใบแตกสวยนะครับดูนะครับมาถ่ายดูใกล้ๆเนี่ย
ใบแน่นเลย
ใบอ่อนสวยครับ
แล้วเพี้ยก็ไม่มีด้วย
เพี้ยก็ไม่มีแมลงก็ไม่กวน
ไม่แรงก็ไม่ค่อยกวน
ครับเนี่ย ไฟท็อปนี่เป็นตั้งแต่นี่เลย นี่ร่องรอยการเป็น เนี่ย ไฟท็อปลามมาถึงนี่เลยไฟท็อปลามถึงนี่เลย
ครับ ลามถึงเนี่ย
แล้วทำไมเนี่ยอันนี้เป็นเนี่ยเวียงใส่ใช่ไหมเนี่ย
เวียงใส่ <laughs> มันทาไม่ถึงก็เวียงใส่
ทำไมมันทาไม่ถึงเนี่ย ทาไม่ถึงก็เวียงใส่เลย
ใช่
เห็นไหม ของธรรมชาติแหละครับ
ทำง่ายๆครับ
มันใช้ง่ายของธรรมชาติมันไม่มีข้อจำกัดในการใช้
ครับ
ไม่มีเงื่อนไขในการใช้นะครับ ต้นไหนนี่ทำท่าเราจะทาไม่ถึงนี่เวียงใส่ไปเลยครับ ได้ผลเหมือนกัน
ครับ ได้ครับ
เห็นผลลัพธ์แล้วว่า
เห็นผลแล้วครับ
เกลือจืดนี่ช่วยยับยั้งและรักษาโรคไฟทอปธอร่าหรือโรครากเน่าในทุเรียนได้จริงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ยอดแตกใหม่สวยงามไม่มีแมลงรบกวนนะครับอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างต้นหนึ่งเดี๋ยวไปดูต้นอื่นต่อตอนนี้พี่พงษ์พามาดูต้นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งต้นนี้โดนไฟทอปโทล่าหรือโรคเน่าคอดินทำลายเยอะเลยนะครับอยากถามพี่พงษ์เลยว่าไอ้ต้นนี้อาการเป็นยังไงครับก่อนใส่เกลือจืด
ต้นนี้นะครับก่อนใส่เกลือจืดข้างบนยอดนี้จะเหลืองมากครับเหลืออยู่กิ่งเดียวที่เขียวครับ
เหลือกิ่งนี้กิ่งเดียวที่เขียว
ครับเหลืออยู่กิ่งเดียวที่เขียวกิ่งนี้
ส่วนกิ่งอื่นนี่เหลืองหมดเลย
เหลืองหมดเลยครับ
เหลืองเพราะโรคเน่าคอดินหรือไฟทอปธอร่านี่ใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ครับ
หลังจากใส่เกลือจืดแล้วเป็นไง
หลังจากใส่เกลือจืด ไปสักพัก สีเหลืองก็เริ่มจางๆมาจะเป็นสีเขียว
เริ่มเขียว
เริ่มเขียวขึ้นมาหน่อย
ใบเหลืองเริ่มเขียว
ครับ
แล้วก็โรคก็
พอแล้วก็ โรคก็เริ่มหยุดแล้วครับ
โรคไม่เดินต่อ
ไม่เดินต่อ
เชื้อไฟท็อปหยุด
ครับแล้วก็เอามาซ้ำอีกรอบหนึ่ง
อ๋ออันนี้ใส่ไป 2 ครั้งแล้ว
เอามาซ้ำอีก ใส่ไป2 ครั้ง เอามาซ้ำอีกรอบหนึ่ง ยอดเริ่มแตกมา
แตกทุกยอดเลย
ครับแตกทุกยอดที่เหลืองๆนี่แตกยอดออกมา
อ๋อแตกทุกยอดเลย
เป็นสภาพนี้แหละครับ
อ๋อเป็นสภาพนี้แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ไอ้ต้นเนี้ยถ้าไม่ใช้เกลือจืดแล้วจะเป็นยังไงเนี่ย
คงไม่เหลือครับ
<laughs> ไม่เหลือนี่มันตายหรือว่าไง
ไม่เหลือคงจะได้ตัดทิ้งแล้ว <laughs> ไม่เหลือแน่นอนไม่มีปัญญาจะรักษาแล้วครับ
สงสัย ฝังเข็มไปยังต้นเนี้ย
ฝังจนพรุนแล้วครับ
ฝังจนพรุนแล้วนะครับ
ครับฝังเข็มก็ฝัง
ฝังจนพรุนนะครับเอาเชื้อโรคยังไม่อยู่เอาเชื้อไฟท็อปไม่อยู่นะครับ
ครับ เอาไม่อยู่ครับ เอาไม่อยู่ครับ
แล้วเชื้อราใช้มากี่ตัวแล้วเนี่ย รักษาต้นเนี้ย
โอ้ยเชื้อราเขาว่าอะไรดีก็เอามาใช้หมดแล้วครับ
พูดง่ายๆว่ายาเชื้อราทุกชนิด
ครับใช่
ที่มีอยู่ในประเทศไทยใช้หมด
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่เฉพาะจังหวัดชุมพรนะทั้งประเทศ ขวานหามาหมด
ครับผม
ฝังเข็มไว้น่าจะเป็น10 เข็ม
เกินครับ
เกิน
เกินครับ
ต้นนี้เกิน10 เข็ม แล้วก็ยังเอาท็อปมาอยู่อีก
เอาไม่อยู่
โอ้โหมาเสร็จเกลือจืดเนี่ยนะ
เอาไม่อยู่ มาอยู่กับพ่อเกลือจืดครับแปลงนี้
<laughs> ต้นเล็กเนี่ยนะครับ
ต้นเล็กต้นนั้นว่าจะตายแล้วพอดีเอาต้นนี้มาซ่อมไว้
อ๋อ
ต้นนั้นฟื้นเลย มันโดนเกลือด้วย
ไอ้ต้น
ช่วงที่มาโดนเกลือนี่แหละ
อ๋อ ไอ้ต้นนี้ใช่ไหมครับที่ว่าจะตายเนี่ย
มันตายไปครึ่งต้นแล้ว
โอ้ยมันผุหมดแล้วเนี่ย
นั่นแหละมันตายไปครึ่งต้นแล้วใช่ไหม
ข้างบนเนี่ยผุหมดเลย
เนี่ย ตายไปครึ่งต้นแล้ว
นี่ดูรากนี่
เอาต้นใหม่มาซ่อมไว้เลย
เนี่ยเป็นไฟท็อปอันนี้ ต้นใหม่ซ่อมไว้รอต้นนี้
ใช่ครับ
เนี่ยดู ไอ้ต้นใหม่ซ่อมไว้เผื่อต้นนี้ตายนะครับ แต่บังเอิญเจอเกลือจืดเข้าไปรอดตายเพราะเกลือจืดนะครับต้นนี้
ครับใช่ครับ <laughs> รอดตายเพราะเกลือจืดนะต้นนี้
แถมใบออกมาสวยด้วยครับดูใบอ่อน
ดูใบอ่อน
ดูใบอ่อนได้เลย เห็นไหมยอด ใบอ่อนสวยทุกต้นน่าภูมิใจไหมครับ กับผลงาน ที่เห็น
ภูมิใจมากครับ
ภูมิใจ
ครับ
ไม่เคยเจออะไรดีขนาดนี้เลยใช่ไหม
ไม่เคยเจอเลยครับ
เหรอน่าแปลกใจไหมมันเป็นอะไรมาจากไหนเนี่ย
ก็งงเหมือนกันเลย <laughs>
ไอ้ดินสีน้ำตาลเนี่ย
ตอนแรกๆก็แปลกใจ
นึก
พอมาใช้เอ้า เข้าท่านี่
มันไม่น่าเป็นไปได้
ไม่น่าเป็นไปได้
พี่พงษ์ไม่เคยพูดคุยกับผมสักคำมาส่งครั้งแรกอะ
จำเป็น
คิดว่าผมมาหลอกขายของจากต้นเกือบตายนะครับ เนี่ยทุเรียน รอดตายด้วยเกลือจืดนะครับหลายต้นเลยเท่าที่ผมมองเห็นนะหลายต้น
หลายต้นครับ
หลายต้นต้นใหญ่ก็ใส่เยอะหน่อย
ครับผม
ต้นเล็กก็ลดปริมาณลงมานะครับ
ครับ
ก็โอเคโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่พงษ์มากนะครับโอเคขอบคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
พี่บุญสมพามาอวดดูต้นส้มอีกหนึ่งต้นนะครับ ว่ามันสวยสดงดงามยังไงอันนี้ต้นส้มนี่สายพันธุ์อะไรครับ
โชกุน
ส้มโชกุน
ต้นส้มโชกุน
นะครับ
ครับ
ก่อนใช้เกลือจืดมันเป็นยังไง
มันรสชาติมันจะเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยว
แล้วก็ใบโดนแมลงรบกวนเยอะไหม
ครับ ครับ รบกวนเยอะเพราะว่ายาก็ไม่ค่อยได้ฉีด
ครับ
ครับ
พอใส่เกลือจืดไปแล้วเป็นไงครับมาดูใกล้ๆนะครับ
นี่ไม่ได้ตั้งใจ
ใส่โดยไม่ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ
ใส่โดยประมาทเนาะ
ก็ใส่มันใส่คนแล้วก็
ใส่โดยประมาทนะครับแต่บังเอิญมันแตกยอดสวย นะครับ แตกยอดสวยแล้วก็ดูส้มด้วยครับสวยทุกลูกนะครับ เนี่ยสวยทุกลูกเลยส้ม พี่บุญสมเอาให้ เด็ดมาให้หนึ่งลูกนะครับ โชว์นะครับเอาให้กินทดลองกินดูนะครับ อันนี้ขนาดยังไม่ค่อยสุกดีเนาะ
ไม่ค่อยสุกดีครับ
ครับ
ยัง
รสชาติหวานนะครับ รสชาติอมเปรี้ยวอมหวานกำลังอร่อยเลย ดูผิวเหมือนไม่สุกนะครับแต่รสชาติออกมาดี แปลกไหมกับเกลือจืด
มันก็แปลกครับ ครับ
แปลก
แปลก
เนี่ย
แต่ก่อนที่ว่าเคยกินนะลูกออกเหลืองๆยังเปรี้ยว
ขนาดเมื่อก่อนลูกเหลืองเหมือนสุกแต่ก็เปรี้ยว
ยัง ครับ แต่ก็เปรี้ยว
แต่พอใส่เกลือจืดไปแล้วลูกยังเขียวแต่ก็หวาน
ยังเขียว หวานเริ่มหวาน
อ๋อ เป็นไงครับผลลัพธ์เกลือจืด
ครับครับครับ ร้อย
อันนี้ จากใจจากเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ครับ ครับ
เกษตรกรผู้ทำสวนมาตลอดชีวิตนะครับ โทรได้เลยครับ 096-635-9966 หรือ ไลน์ nong9966 นะครับ